อันนี้ผมจะเล่าเกี่ยวกับการแต่งงานของผมนะครับ เพิ่งเจอกันไม่ถึงสอง เดือนนะครับ ผมไปขอ อันนี้ครั้งที่สองนะครับที่พบกันผมมาบ้านเขา
ครับผมกำลังให้ทุกคน
เขาปอกมักนัดสู่กินแบบนี้เลยครับทุกคน
เออพ่อแล้วเดี๋ยวนี้แหละ
ผมคิดในใจสัตว์ปอกอะไรแบบนี้ ที่ลาวนะครับ ก่อนจะขอเขาต้องพาไปดูพ่อแม่ญาติพี่น้องอันนี้ก็แม่เฒ่าเขาครับ
ชอบแล้วครับ ทุกคน ทุกคน วันนี้เป็นวันที่พิเศษ ผมจะไปขอเมียนะครับเดี๋ยวผมจะอัดคลิปเล็กๆให้ทุกคนดู Let's go เมื่อกี้ผมมาขอแม่เฒ่า
ถนนที่ผมไปลำบากมากครับ เมืองเฟือง วังเวียง วังเวียง แล้วก็ยาวไป ไซยะเลยครับ ถนนยากมากครับ แต่ว่าพอวิดภูเก้าหลักถนนจะดีครับ
เราครับพวกผมกำลัง ทำปลานะครับทุกคน เมนูปลาแล้วก็มีเนื้อ มีตำมะละกอ เตรียมของอะไรจัดเบียร์ประมาณยี่สิบลังนะครับทุกคน นี่เขามาช่วยงานนะครับทุกคน ปิ้งปลา นี่แม่เฒ่าปักหัวสีไคนะครับไม่ให้ฝนตก พอดีงาน สู่ขอของผมครับ ฝนกำลังจะตก แล้วเขาปักหัวสีไค เมื่อกี้แม่เฒ่าปักหัวสีไคนะครับทุกคนฝนตกเลยตอนนี้ เหมือนกับปักให้ฝนตกแล้วครับ พ่อผมนะครับ มาเป็นมาเป็นอย่างไรมันเนี่ย มาเป็นยัง
ก็มาเป็นพ่อเป็นแม่
เออเป็นเฒ่าแก่
อันนี้จะเหมือนกับที่ไทยนะครับ จะมีการปลงเงินแล้วก็เซ็นสัญญาระหว่างสองผัวเมีย
นับแต่มื้อนี้ไปแล้วเป็น สร้างเป็นครอบครัวตัวแบบ สร้างเป็นครอบครัวแบบอย่างภาครัฐต้องการที่สุด กายนั้นก็เป็นครอบครัวหังมีแม่นบ่
แล้วเราเป็นผู้ว่าว่ะ
เจ้า ได้ก็ว่า เจ้ามาของผู้คนผู้คนก็มาของเจ้า
อ่ะ ว่าเจ้าก็ว่า ครับท่านก็มื้อนี้แล้วก็ขออนุญาตเด้อนำพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทางป้าครูบาอาจารย์หมดทุกคนทุกคนบ่เคยเว้าเคยว่าจักเทื่อเทื่อนี้เป็นเทื่อแรกแฮงมาเนาะเออ อ่าก็มื้อนี้เนาะก็คือพวกเฮาเนาะพ่อแม่มาขอสร้างขอสา มาขอขึ้นขอเพิ่มขอหั่งขอมีเนาะ เอาได้เฮานี้เป็นเฮาเป็นแก่อาจารย์
ว่าแฟนบางอย่างก็เลิกลาเหมือนกัน
คนเสื้อขาวฟ้อนไม่เป็นนะครับ
น้องคนหลายใจเจ้าหลอกลวงอายสองซ้ำบ่หัวใจ ยามเมื่อสาดเอาเอาอีกไกล อ้ายเป็นคนใส่ต้องการอาสา ยอมเสียสละเพื่อชาติสู้จนคอขาดเพื่อชาติประสาชีพมรณะก็เพียงชาติยัง ตั้งอกตั้งใจคอยอ้ายกลับมา กลับมาหานางจะสร้างคราวดางสัญญาบัวลอย เพื่อนคุยยามเพื่อว่าเว เป็นพ่อบัวยามอยู่ เป็นหมอใหญ่ยามเพื่อนโอดโอยหายุกยามารักษาบาดเธอ บัวลอยผู้ป่วยเกณฑ์ทหารพิกลพิการยังดีหนึ่งประเภทสองอาสารับใช้ชาติพี่น้อง ตั้งใจของทหารอดทน เป็นคนหนักเอาเบาสู้ วิชามานะถ่อมตนตัวทานที่มัน ในจิตใจเฮาสดชื่นได้ยืนอยู่ภูมิฐานเหล่านั้น เป็นเกียรติและประวัติการมอบชีวันเชิดสู่ศาสตร์เรา
ตามคำพูดจัดไปคุณรักแอวฮอตฮอตไป
เอาบุญ
One, two,
หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชาย
เพื่อนเขาร้องไห้นะครับทุกคน ดีใจ ไม่รู้ดีใจหรือเสียใจไม่รู้นะครับ
ยาวไปยาวไป